เร็วเร็วเร็วไปเร็ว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 
ไปไหนเนี่ยเรามาที่ไหนกันเนี่ย
มาที่ไหนแล้ว
อ่าที่ไหนอ่ะ
นี่ถ้าอ่านป้ายเนี่ยก็รู้สึกจะเป็นทอทอทวีการค้า
ทอทวีการค้า
ที่แม่ตือบอกไว้ว่าถนนเส้นนี้เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของร้านกันดีกว่า
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
โอ้นี่จำหน่ายดินจำหน่ายกระถางโอ้ยนี่เกี่ยวกับเกษตรเนี่ย
เออ
ครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูที่ว่าร้านเนี้ย เขาขายดินไม่ลองไม่รู้ไหม
เนี่ยเขาบอกว่าอะไรทั้งกระถางพลาสติก
อ่ะ
ดินมูลไส้เดือน
ดินมูลไส้เดือนดินก้ามปูอ่ะเดี๋ยวไปดูไปดู
เออ ดูด้วยว่ามีดินไม่ลองไม่รู้ไหม
ทอทวี ทอทวีการค้าทอทวีการค้า
เอา เจ้าของร้านไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ไม่มีใครอยู่เหรอ เอ้า นี่ไง
เอ้า
อ้าว นี่ ดินไม่ลองไม่รู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาแล้ว
เอาเข็นมาตรงนี้หน่อยดิ
เอาเอาโอ้โหนี่ดินไม่ลองไม่รู้
จ้ะ
สวัสดีพี่เอาเจ้าของร้านไปไหนครับเนี่ย
ใช่ค่ะหนูเองค่ะ
เจ้าของร้านไปไหนอ่ะ
เจ้าของร้านเหรอ
จ้ะหนูเองค่ะ
เอ้า
เฮ้ย เจ้าของร้านทำไมทำเองอ่ะ
อ่ะ
ไม่มีลูกจ้างค่ะต้องใช้ทำเอง
ทำเอง ชื่อร้านทอทวีการค้าพี่ชื่ออะไร
ทวีเลยค่ะ
ผู้หญิงชื่อทวี นะชื่อเข้มแข็งมากทวีทวีพี่
ใช่ เออ ทวีทวี
พี่เปลี่ยนชื่อเป็นชบาจะได้อ่อนช้อยบ้า ผมก็เคยเข้าแพ้
ชบา
เอาพี่ถามพี่ทวีดีกว่านี่ขายมานานยังเนี่ยปุ๋ยเนี่ยไอ้ดินเนี่ยไม่ลอง
อ๋อสิบสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
สิบเจ็ดปี
โอ้โห
โอ้โห นานมาก
สิบเจ็ดปี พี่เด่นเพิ่งเสียไปนะเนี่ย
พี่เด่นเสียไม่กี่ปีเองเสียประมาณสามสามปี
สามปี สามปีแล้วแต่งานของพี่เด่นนี่มันสามสิบกว่าปีนะ
อ่ะ สามสิบกว่าปี
ที่ที่นะแล้วขายมาสิบเจ็ดปีเนี่ย
อ่ะ ครับ
ราคาเป็นไง
ก็
ราคา
ก็
ดีค่ะก็
ดีครับไม่เหมือนไม่เหมือนยี่ห้ออื่น
ไม่
นะ
จ้ะ
ไม่เหมือนอ่ะ
เพราะว่า ถุงเขาใหญ่กว่า
โอ้ถุงใหญ่กว่า
อ๋อเพราะถุงใหญ่กว่าที่อื่นเขาถุงเล็กเขาถึงขายได้เอ่อเจ็ดถุงร้อยแปดถุงร้อยแต่ของเราเนี่ยมันมากด้วยคุณภาพใช่ไหมพี่
อ่า อ่า ครับ
ใช่ค่ะ
ทวี
เออ
ค่ะ
เขาละไม่ยอมลดราคาเด็ดขาดแต่ถ้าใครอยากจะเป็นเอเย่นหรืออยากจะเป็นตัวแทน
อ่า เป็นตัวแทน ตัวแทนจำหน่าย
ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็
อ่า
เหมือนกับพี่ทวีนี่แหละ
พี่ทวีเนี่ยคือสั่งจากโรงงานเลยใช่ไหมเขามาส่งใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่โรงงานเลยค่ะ
อ๋อ้
โอ สั่งจากโรงงาน
คือ
ค่ะ
คือ
โรงงานก็มาส่ง
คือถามจริงนะพี่ทวีนะผมทราบว่าร้านขายดินขายอะไรเนี่ยมันอาจจะมีหลายยี่ห้อ หลายยี่ห้อที่มีขายนะวางขายเนี่ยผมอยากทราบว่ายี่ห้อของเราที่ขายดีไหมไม่ลองไม่รู้อะ
ดี ดีค่ะ
ดีกว่าเพื่อนเลยใช่ไหม
ใช่
ส่วนมากคนมาจะสะดุดตานะผมว่านะ
ใช่ค่ะ
เออดินไม่ลองไม่รู้แล้วมันได้โลโก้ป๋าเด่นด้วย
แล้วอยู่ตรงไหนอยู่อะไรถนนอะไร
นะ แต่ที่นี่มันตรงไหนเนี่ย
อ๋อ
ยังไงเนี่ย
อ่า
ถนนสามแยกพิกุลค่ะ อำเภอเมือง
สามแยกพิกุล
จ้ะตำบลบางสีเมือง
บางสีเมืองอำเภอเมือง
จ้ะอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
จังหวัด อ๋อนนทบุรีนี่เองนะครับ
อยู่ตรงข้ามนี่เลย
ตรงข้ามนะ
ดนตรีดนตรี
นนทรีวิลล่าฮะ
วิลล่า หมู่บ้านดนตรีวิลล่า
หมู่บ้านนี้ก็ใช้ดินไม่ลองไม่รู้ปลูกไง
ทั้งหมดเลยพื้นที่เจ้าเดียวเลย
ขอไปถมที่แล้วปลูกบ้าน
อ่า
ไปปลูกต้นไม้ในบ้าน
ก็บอกกับ เอฟ ซี ของ
ครับ
ไม่ลองไม่รู้ไว้นะครับว่าถ้าเผื่อต้องการอยากใช้ดินในเขตนี้นะครับ
ครับ ในบางสีเมือง
ทางจังหวัดมาที่บางสีเมืองนี่นะครับ
ตำบลบางสีเมืองแยกสามแยกพิกุล
สามแยกพิกุลนี่นะครับท่าน
ครับ
search หาก็จะเจอกับพี่ทวี
อ่ะ ทอทวีการค้า
ทอทวีการค้าไม่ใช่ทวีสอดส่อง
ไม่ใช่คนละคนไม่เกี่ยวกับเรา
คนละคนกันหรือ search หาเนี่ยดนตรีวิลล่า
เรา ฮะ รถสีวิลล่า
ก็อยู่ข้างหน้าเลย
ไม่ใช่ร้านพี่ปักหมุดก็ขึ้นอยู่แล้วมั้ง
ใช่ค่ะ
โอ้ขึ้นปักหมุดทอทวีการค้าขึ้นแล้ว โอเค เพราะฉะนั้น
อันนี้เราเราก็ไม่ไม่บอกราคานะเพราะแต่ละร้านจะขายราคาไม่เหมือนกันแต่ของเราไม่สามารถจะขายเป็น
ครับ อ่ะ คือ
เจ็ดถุงร้อยแปดถุงร้อยได้เพราะว่า
อ่ะ ไม่ได้เพราะคุณภาพ
ราคาและก็คุณภาพเรามากกว่ากันเยอะนะครับ
อ่า คือมันแต่ละร้านเหมือนพี่ทวีนะอาจจะจัดโปรโมชั่นแล้วแต่ร้านจะจัดโปรโมชั่น
ใช
แต่ว่าพี่ทวีบอกว่าไอ้ดินไม่ลองไม่รู้มันมัน
่
ขายต่ำก็ไม่ได้ขายแพงมากก็ไม่ได้ขายพอดีพอดี
ไม่ได้ ใช่ครับนะครับ
แต่ก็มีคนใช้เยอะนะพี่นะ
ก็บอก เอฟ ซี ที่จะ
ครับ
ซื้อดินไม่ลองรู้
ลองไม่รู้ว่าปุ๋ยปุ๋ยคอกด้วยปุ๋ยคอกไม่ลองไม่รู้
ก็อย่างที่ว่าไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีเบอร์ขึ้นให้ตรงนี้นะครับ
ครับ เอาด้านล่างเลย
อ่าก็อยากจะแอดมินเดี๋ยว
อ่า
อ่าแม่ตือ
แม่ตือลึก
เป็นแอดมินเลย
ครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในเขตนนทบุรีก็โทรลอง search หาดูที่นนนทรี
ร้านทอทวีการค้า
ครับผม
นี่พี่ทวียืนอยู่นี่เอง
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณพี่ทวีมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอให้ขายดิบขายดีนะครับอันนี้
จ้า
ครับ
จะไปส่งใครวะเนี่ย
ฮะ
จ้าแถวนี้แหละค่ะ
โอ้เขาสั่งไว้พอดี
อ๋อลูกค้าสั่งแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอ
ขาสั่งแล้วค่ะจ้ะ
โอ้ย
้
เออเราก็อยากได้นะเนี่ย
เอาอยากได้ก็เอาเลยเหมาเลย
หนักรถเนี่ย
เดี๋ยวพี่เขาไปส่งถึงบ้านนี่ซื้อเยอะๆมีโปรโมชั่นขับไปส่งไหม
ใช่มี
อ่าเห็นไหมมีบริการ service อยู่แล้ว
อ๋อเฉพาะร้านเรานะ
จ้ะ
ไม่ใช่จากโรงงานไปส่งใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
อ๋อโรงงาน service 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 ครับโอเคครับไปก่อนนะ
โอ้ สั่ง ที่นี่สั่งที่นี่ โอเคครับสวัสดีครับพี่
จ้าจ้าสวัสดี
ไปก่อนนะพี่นะ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะพี่นะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ย